พาดหัวข่าววันนี้ ราคาทองคำวันนี้ 29 สิงหาคม 2563 ราคาก่อนตลาดเปิดเช้านี้ราคาอยู่ที่ 29,350 บาท เรามาลุ้นกันครับวันนี้จะขึ้นหรือลง
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี 2 ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel Fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่านกราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ